สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ สวยถูกคุ้มค่าคุ้มราคากับนิสสันอัลเมร่า 1.2 e auto ปี 2013 เลขไมล์แท้ 124,000 กว่ากิโลครับ ราคาเปิดเงินสดมาที่ 199,000 บาท คุณได้สีขาวคันนี้สวยๆ ไปครอบครองเลยนะครับ รถสวยมากๆครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกนะครับ หน้าท้ายเดิมๆ สีบางๆนะครับ ใครสนใจในงบประมาณประมาณนี้ไม่ถึง 200,000 เนี่ย น่าใช้มากๆครับอเมร่านะครับ พอเป็นมือ2เนี่ย คุ้มค่าคุ้มราคาเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ ขับขี่ยาวๆยังไงก็ประหยัด ขับขี่ในเมืองนอกเมืองเนี่ยคุ้มจริงนะครับผมช่วงล่าง firm ๆนะครับ ขับไปสบายๆนะครับ คันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็น1ในร้อยเลยนะครับกับสภาพสวยใสแบบนี้ ใครชอบสไตล์รถนะดูแลง่ายๆนะครับ ไม่จุกจิกนะครับประหยัดน้ำมันดีมาก ภายในสวยๆนะครับ โอ้โหครับน่าใช้จริงๆครับ รีบด่วนนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะ คันนี้จัดได้เต็มเลยนะครับ ส่วนใครซื้อเงินสดก็มาพูดคุยต่อรองราคากับเฮียเขาได้นะครับ รถสวยแบบนี้อยู่ไม่นานนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ใครสนใจรถคุณภาพคันนี้กับร้านดีๆ และให้บริการดีๆด้วยนะครับ เลขไมล์ก็ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ กับการซื้อรถคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาจริง ๆ นะครับพลาดไม่ได้ครับ ใครอยู่จังหวัดไหนก็ออกได้ครับวิดีโอคอลได้ครับ โอนจองมาได้เลย 0885845375 นะครับ